เอาละฮะคุณผู้ชมฮะก็กราบสวัสดีครั้งในวันที่ 24 เดือน 3 นะครับ 2563 ก็เรามาอยู่กับทูตสวรรค์อัตลันและจี้ที่ค่อนข้างจะ combo กับ skill ของเขานะมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะ skill ทูตสวรรค์อัตลันนะครับเมื่อตกพื้นที่ใดที่เป็นสิ่งก่อสร้างนะครับ 65% ชาร์จพลังงานสูงสุด 3 ชาร์จนะฮะและเลือกย้ายไปฝั่งตรงข้ามนะครับและอีก skill หนึ่งคือเมื่อตกที่ฝ่ายตรงข้ามเมื่อชาร์จสูงสุดก็คือ 3 ชาร์จนะครับคุณผู้ชมจะทำให้ marble ฝ่ายตรงข้ามหายไป 100% และบังคับตัดไฟพื้นที่ที่เราตกนะฮะก็คือเราไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางเมืองนั้นนะครับที่ตกแบบฝ่ายตรงข้ามอยู่ที่ landmark ของเขาเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางเผาเงินแล้วไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางโหดไปละคุณผู้ชม skill ที่2นะครับเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะครับ 45% เลือกไปยังพื้นที่ในแถวทันทีอันนี้ 45% เมื่อเริ่ม turn นะครับสามารถเคลื่อนย้ายเพิ่ม1แถวนะครับต่อชาร์จ1อันนะครับงงไหมครับถ้าไม่มีชาร์จเลยในแถวของเราอ่ะ 45% เริ่ม turn ไปได้แต่ถ้ามี1ชาร์จจะเป็น2แถวก็คือแถวที่เรายืนอยู่กับแถวข้างหน้า2ชาร์จ3แถว3ชาร์จ4แถว ก็คือถ้ามี3ชาร์จจะไปได้ทั่ว map เลยนะคุณผู้ชมมาดูจี้กันดีกว่าเป็นหมวกฟาโรห์สีทองนะครับ ควบคุมเตาแม่นยำนะครับ 53% บวก 2% เป็น 55% นะครับ 40% ทอยเต๋าต่อเมื่อสร้าง landmark นะครับโอกาสทอยเต๋า เบิ้ล 25% นะอันที่2ก็แกนหลุมดำเมื่อก่อสร้าง landmark 85% สร้างหลุมดำนะครับก่อสร้างหรือตกก็ได้นะแล้วเมื่อตกหลุมดำนะครับ 80% ไปยังพื้นที่ของฉันอันนี้ไว้เก็บชาร์จได้เมื่อทอยได้ double ได้เงิน 45% ของเงินเดือนอันที่3เป็นแป้นเขียนแบบมหาเศรษฐีนะฮะเมื่อก่อสร้างครบ3อาคาร 35% ไปจุดสตาร์ทเมื่อผ่านจุดสตาร์ทค่าผ่านทางคูณ4สุ่ม1ในพื้นที่ของเรานะครับออกเกาะ 80% และพระเอกของเราที่มันเข้ากับอัตลันมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเมื่อตกที่ฝั่งข้ามนะครับ 75% ขโมยความสามารถศัตรูและบังคับย้ายไปเกาะร้างฮะเขา combo กันยังไงผมจะพูดอีกรอบนึงนะฮะเห็น skill นี้ไหมฮะเมื่อมี3ชาร์จเราไปเผาเงินของศัตรูและเราไปตกที่ศัตรูเราไม่ต้องจ่ายเงินศัตรูจะไม่มีเงินเลยและถ้า skill นี้ออกศัตรูจะเด้งไปเกาะร้างและ ใช่ฮะศัตรูจะไม่มีเงินจ่ายเพื่อที่จะออกจากเกาะร้างใน turn ต่อไปถึงจะได้ double แต่ก็ไม่ได้ทอยต่อนะฮะ double ออกก็อยู่แค่ตรงนั้น เล่นกันเลยดีกว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
เกมนี้ก็เจอกับดาร์กไมอานะฮะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ทอยลูกเต๋าเลย
ตาฉันแล้ว
วิ่งได้ไหม ไม่วิ่ง
Double 12 ตาฉันแล้ว 10เสี่ยงดวง รถไฟกำลังจะออกแล้ว หลบสิ่งกีดขวางแล้วไปที่สถานีรถไฟ
บน ผมจะดูตรงนี้นะฮะบน ล่าง บน บนอีกทีหนึ่ง เอื้อ
ล้มเหลว ตาฉันแล้ว เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ไม่อามีอะไร ไม่มีอะไรเลย
ฉันแล้ว
ได้ทอยต่อ2ได้ไหม ตรงนั้นก็ได้ ว้าวตกเกาะไปแม่ น้องไม่อาอุ๊ย ออกเกาะ80
7
เนี่ยเรามี2ชาร์จเราไป2แถวนี้ได้เลยนะคุณผู้ชม
ตาฉันแล้ว
45% ออก
12
เบิ้ล12ไป
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้วที่ต้องการ
เบิ้ลได้ทีหนึ่ง
12
วิ่ง ไป
สามารถสร้างสถานี
นี่เก็บชาร์จไป
การ
เรือออกนะเรือออก
ไม่นะ พื้นที่สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้วพื้นที่ที่ต้องการ
แต่ตอนนี้เขายังมีเงินอยู่ ผมยังไม่ได้3ชาร์จนะ ยังไม่ได้เผาเนี่ยเขาโดน ไอ้ขโมย status แล้วเนี่ยเหมือน skill ของเลอบังอะฮะ
6
เขาออกมาได้นะ
ตาฉันแล้ว 9
ขอ3ชาร์จได้ไหม
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
ยังไม่ฆ่าเขาอะ
ที่ต้องการ
ชาร์จไม่ออก <laughs> ชาร์จมาแล้ว เนี่ยมัน ถ้าเจอมันปั่นประสาทนะคุณผู้ชม
10
1 2 3 4วิเราโดนไหม สร้างแลนแล้วดูดไหมตัวเนี้ย ดูดด้วยอะ
ไปแล้ว
เวละ ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม ใช้ ไปนี่แล้วกัน
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
ยกเลิก
ที่ที่ต้องการ
ตรงนี้ไปก่อน ไปเผาเงินแล้ว เรือไม่ออกอุ้ยเรือออก นี่คุณผู้ชม นี่เลยฮะคอมโบอัดลันนะครับ เผาเงิน <laughs> เขาไม่มีเงินออกนะฮะ เป็นไงล่ะ อย่าบอกว่าเรือลำนี้ไม่โหดนะฮะ โหดนะครับผม
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้วพื้นที่ที่ต้องการ
ผมจะทรมานเขานะดูดิเขาจะเบิ้ลออกมาได้ไหม นี่แล้วกัน ผมต้องเก็บชาร์จนะฮะ
12สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
5ได้ไหม นั่นแหละ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้วเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
มา
รถไฟ
ฆ่าเขาเลย เดี๋ยวเขาออกมา10ได้นะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
3ชาร์จอีกแล้ว เราจะลงที่เขาเลย เรือออก ไม่ไปฮะ8ได้ไหม <laughs> ว้าว วิ่ง สร้างตรงนั้นไปก่อน
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้วที่ต้องการ 4 ตาฉันแล้ว 10 สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้วพื้นที่ที่ต้องการ รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ก็คอมโบจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ มันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะฮะแต่ทำให้คนหัวร้อนได้แบบเอาไปแกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยผมต้องมีแน่ๆผมต้องเอาไปเล่นกับเพื่อนแน่ๆฮะเสร็จเนี่ย เพื่อนผมต้องโดนฮะ อย่าว่าผมขี้แกล้งเลยนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็ ต้องขอขอบพระคุณนะฮะที่ชมกันจน จบคลิปนะฮะ คลิปนี้ผมไปแล้วฮะดูแลรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้โควิดระบาด สวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ